ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ 10 โมงกับ 27 นาทีนะครับ วันนี้ก็ วันเสาร์ที่ 19 นะครับ ตุลาคม 67 นะครับ ก็วันนี้นะครับอย่าลืมครับว่าฟุตบอลออสเตรเลียเอลีกเนี่ยเปิดทำการแข่งขันแล้ว เปิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ก็เริ่มวิเคราะห์ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก็คู่แรกก็เจ้าไป 0-0 นะครับ วันนี้มี 3 คู่นะครับ คู่ 11 โมงเช้าเนี่ย เราก็คุยกันเล่นๆลงหน้าช่องไปแล้วครับ ท่านไหนที่สนใจอยากจะรับชมรับฟังก็ไปคลิกดูได้นะครับ แล้วก็คู่ของสรุปผลกับทำราคาเนี่ยกับราคาประจำวันเนี่ยผมเอามาเป็นคลิปที่2นะครับ ส่วนคลิปแรกลงไปแล้วนะครับ แล้วก็คาดว่าเดี๋ยวทำไปทำมาเดี๋ยวก็ได้นั่งคุยเล่นในคู่บ่ายโมงกับคู่เย็นไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราไปสรุปผลเมื่อวานนี้อย่างที่บอกเห็นไหมเมื่อคืนนี้ เมื่อเราดูทั้งหน้ากระดานน่ะเราจะเห็นว่าบอลต่อเนี่ยน่ากลัวมากอย่างที่ผมบอกผมถึงหลีกไปอยู่ที่ ไอ ลีกเดอฝรั่งเศสนะครับน่าเสียดายนะเพราะว่า คู่ที่ ให้ทัศนะทางหน้าช่องแล้วก็ให้ทางกลุ่มไลน์สมาชิกเนี่ย ขึ้นนำ 2-0 นะแต่ว่าจบเกมเสมอ 2-2 นะท่านที่ ลองไปที่หน้าปอน้ำน้อยนะครับน้ำ7กว่าเนี่ยก็พอได้ค่าขนมเนาะแทนที่จะได้เต็มๆเนาะ ว่ากันใหม่นะ ส่วนคู่อื่นเนี่ยที่เป็นบอลต่อเป็นบอลใหญ่อะ ล่วงเกือบหมดนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันในบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนนะครับ เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับแหมเจอกับซังเปาลีต่อสูงถึงลูกครึ่งเรียบร้อยครับ เฉือนได้แค่2-1นะครับ โดนครับบอลต่อ ลาลิก้าสเปนนะครับอาราเบสเจอกับเรียวบายาโดลิดนะครับอาราเบสต่อครึ่งควบลูกโดนครับแพ้เลยครับ2-3นะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสเห็นไหมผมบอกแล้วว่าไอโมนาโกเนี่ยฟอร์มก็ดีอะไรก็ดีแต่ว่า วัดใจกับลิวอันดับ5นะครับปรากฏว่าเสมอแบบกินทุกดอกเลยครับ 0-0 ครับไม่ว่าท่านต่อบอลสกอร์ ล่วงหมดนะครับสำหรับลีกเอิงฝรั่งเศส เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ลีดยูไนเต็ดนะก็ถือว่าเป็น <coughs> ราคาแปลกเพราะว่าเชฟฟิลด์มันอยู่รองจ่าฝูงนะครับลีดก็บี้เอาชนะไปได้นะครับ2-0นะครับ ในเดนมาร์กซูเปอร์ลีก FC โคเปนเฮเกนนะครับก็ เอาชนะเวเจนไปได้3-1นะครับก็ราคาเนี่ยอาจจะได้ครึ่งหนึ่งน้ำน้อยหรืออาจจะคืนตังค์เพราะต่อ2ลูกนะครับ ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเชลบอลนะครับก็เอาชนะวอเตอร์ฟอร์สไป 3-1 นะครับเดอร์ลี่ซิตี้บุกไปเอาชนะดันดัก 2-0 แชมล็อกโลเวอร์บุกไปเอาชนะด็อกเคดายูไนเต็ด 1-0 เซนต์แพทริกก็เอาชนะเกาเวยูไนเต็ด 2-1 นะครับในไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับอันดับ 1 2 3 4 ที่เป็นบอลต่อเข้าวินทั้งหมดนะครับ ใครสวนโดนครับไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับ เบลเยียมโปรลีกครับอันเดอร์เลชทีมที่กำลังแรงนะครับบุกไปพ่ายให้กับเบียร์ช็อตนะครับ1-2 นะครับ โปรตุเกสครับนั่นไง <laughs> สปอร์ติ้งลิสบอนครับซึ่งต่อขาดมาทุกเกมครับ วันนี้ชนะได้ครับแต่ว่า ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับเพราะว่าบุกไปต่อโปรติโมเนนเซ่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับบุกไปทำได้แค่เฉือนชนะ 2-1 นะครับ ลีกทูอังกฤษนะครับ เชสเตอร์ฟิลด์ก็บุกไปถล่มนิวพอร์ตเคาน์ตี้3-0 ลีกา2เยอรมันนะครับแพะบ้าโคโลนเนี่ยเป็นบ้าเลยครับกลับบ้านไม่ถูกเลยนะครับ บุกไปโดนดามสัตว์ไล่ถล่มไปถึง5-1นะครับ ในขณะที่หญิงชราแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับก็เคี่ยนเอาชนะไอทักเบลชวายที่เหลือผู้เล่นเพียง10คนไป3-1นะครับ ก็เข้าตัวตายตัวนะบอลต่อในลีกา2นะครับ เกาโชซีรีบีอิตาลีนะครับบอลต่อก็ยังไม่รอดนะครับ บาลี่ก็ทำได้แค่เสมอกับคาตันซาโลไป1-1นะครับ ในเซกุนด้า2สเปนนะครับคอร์โดบาที่เล่นในบ้านแล้วต่อคาตาเกนาสูงถึง1ลูกครับก็คืนตังนะครับเพราะทำได้แค่เฉือนชนะไป2-1นะครับ ลีกเดอร์ฝรั่งเศสนะครับเม็ดโดนครับบุกไปโดนเกอร์นอบอัด 2-0 นะครับ ลาวาวนะครับเห็นไหมบอลแปลกของลีกเดอร์เนี่ยมักจะมานะครับ ลาวาวทีมอันดับ10นะครับรับการมาเยือนของดันเคอร์แล้วดันราคาต่อถึงหน้าปอนะครับ ลาวาวเอาชนะ3-2ครับครึ่งแรกนำ 3-0 เลยครับ โอ้โหบอลงานช่างแท้จริงนะครับ ในขณะที่แกงกองนะครับเล่นในบ้านก็แพ้ต่อปัว FC ไป 0-1 บาสเตียเล่นในบ้านก็เสมอกับเกลิกมองฟุต 0-0 นะครับ ส่วนคู่ทัศนะของพวกเราครับกองก็เสมอกับเลสตาไป2-2นะครับ โลเดสอาเวลอนนะครับก็บุกไปเอาชนะมาติเกส 2-0 นะครับ สวีเดนซูเปอร์เลเทนนะครับ แซนไวเคนนะครับโอ้โหบอลต่อบุกไปโดนออไกไล่ถล่มไปถึง4-2นะครับ สกอตแลนด์แชมเปี้ยนชิพฟองเคิร์กทีมจ่าฝูงบุกไปเอาชนะแฮมิลตัน 3-1 นะครับ แล้วก็เมื่อวาน คู่เย็นนะครับออสเตรเลียเอลีกก็อยู่ในทัศนะของพวกเราด้วยก็คืนตังไปนะครับ คู่นี้ก็ เซนทรัลโค้ดมาริเนอร์นะครับก็เสมอกับเมลเบิร์นวิกตอรี่ไป0-0นะครับให้อยู่เซนทรัลโค้ดนะ ฮอลแลนด์ดิวิชั่น2ครับราคาแปลกอย่างเดนบอสนะครับที่1เจอวิเทสอันดับ19ต่อแค่ปอ <laughs> หลอกเต็มๆนะครับเดนบอสไล่ถล่มไป4-2นะครับ AZ อักมา2ครับก็แพ้ต่อเฮลมอนสปอร์ต2-3 เอ็กเซลซิเออร์เอาชนะมาสทิด 3-2 นะครับ เดอะกราฟคัพนะครับก็เอาชนะ PSV เยาวชนไป3-1 เอมเมนบุกไปถล่ม FC ไฮโอเฟน 3-0 นะครับดอเดตบุกไปเอาชนะ VVV เวนโล 3-2 นะครับ เทลสตาร์บุกไปทำได้แค่เสมอกับ FC ออส 1-1 คัมบูครับเล่นในบ้านนะครับแพ้ต่อโวเลนดัมไป1-2 เดนฮาร์กนะครับก็ เล่นในบ้านไล่ถล่มโรด้า JC 3-0 อาแจกเยาวชนเล่นในบ้านทำได้แค่เสมอกับอูเทรกไป 0-0 นะครับ นี่คือผลฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับส่วนวันนี้วันเสาร์นี่ไม่ต้องห่วงเลยครับว่า โปรแกรมการแข่งขันจะมากมายขนาดไหนเนาะ เราไปเริ่มกันที่ลีกยอดนิยมอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่เย็นนะครับ 6:30 เนี่ยไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ ก็เปิดบ้านนะครับไวท์ฮาร์ทเลนสเตเดียมรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับโอ้โหราคาสเปอร์ตอนนี้ไหลจาก1ลูกไปเป็นลูกควบแล้วนะครับ ที่เหลืออีก5คู่เตะ3ทุ่มนะครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ แมนยูเนี่ยล่าสุดต่อครึ่งควบลูกไหลลงครับจาก1ลูกเหลือครึ่งควบลูกนะครับ สาลิกาดงนิวคาสเซิลครับจะเล่นในเซนต์เจมส์พาร์คนะครับรับการมาเยือนของไบรตันนะครับ เขายกให้นิวคาสเซิลตอนนี้เป็นต่อไบรตันครึ่งลูกนะครับ ฟูแล่มเจ้าสัวน้อยฟูแล่มนะครับก็เล่นในลังครับวันนี้โอ้โห เป็นต่อแอสตันวิลล่าผู้มาเยือนปอปาเลยครับโอ้โห กระแสเหมือนเรียกแขกให้ไปอยู่วิลล่าเลยนะ แล้วก็นักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ก็เล่นในเซนต์เมรี่ครับรับการมาเยือนของสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันต่อปอปานะครับ ม้าขาวอิปสวิชทาวน์ครับเล่นในบ้านวันนี้เป็นต่อเอเวอร์ตันทอฟฟี่สีน้ำเงินผู้มาเยือนปอปานะครับโอ้โห ดูจากราคาหน้าปอปานะครับ คู่ฟูลแลมเซาท์แฮมป์ตันอิปสวิชเนี่ย มีหนาวเหมือนกันนะผมมองว่านะ คือมันเรียกแขกให้ไปอยู่แอสตันวิลล่าให้ไปอยู่เลสเตอร์ให้ไปอยู่เอเวอร์ตันเลยนะ แต่เดี๋ยวดูกันว่าจะทำได้สมคำเล่าลือไหมเพราะโอ้โหฟูแล่มเซาท์แฮมป์ตันอิปสวิชนี่มันอยู่ในทรงที่แบบ นะอันตรายเหมือนกันครับถ้าจะจับบอลต่อนะ คู่ดึกนะครับ 5 ทุ่มครึ่งเนี่ย ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับจะบุกไปตอบบอร์นมัธครึ่งควบลูกนะครับ ดูยังจะแรงยังจะยิงสลุดไหมครับสำหรับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะ บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเตะ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ5คู่นะครับ ในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเล่นในลังตัวเองครับรับการมาเยือนของอินซีแดงดำไอแทร็กแฟรงก์เฟิร์ต ก็เลเวอร์เป็นต่อลูกควบลูกครึ่ง RB ไลป์ซิกนะครับจะบุกไปต่อไมซ์ครึ่งลูกนะครับ ไฟบวกเล่นในบ้านนะครับเป็นต่อเอาส์บวกครึ่งควบลูก สิงห์หนุ่มมูรุเซอร์มึนเช่นกลัดบักครับเล่นในบ้านเป็นต่อไฮเดนฮิมครึ่งลูกฮอฟเฟนไฮม์นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อโบคุมครึ่งควบลูกนะครับ ในขณะที่คู่ดึกนะครับ 5 ทุ่มครึ่ง เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับจ่าฝูงก็เปิดลังรับการมาเยือนของม้าขาวสตุตการ์ดนะครับ บาเยิร์นเนี่ยต่อถึงลูกครึ่งนะครับ เป็นมาตรฐานของแกอยู่แล้ว <laughs> บาเยิร์น เกาโชซีเรียอาอิตาลีนะครับ 2 ทุ่มมี2คู่นะครับโบโลญญาจะบุกไปต่อเจนัวปอปานะครับแล้วก็โคโม เล่นในบ้านเป็นต่อปาม่าครึ่งลูกนะครับ คู่ 5 ทุ่มปีศาจแดงดำเอซีมิลานนะครับเปิดซานซีโร่นะครับ รับการมาเยือนของแหมทีมฟอร์มแรงอย่างอูดิเนเซ่นะครับ มิลานต่อแพงถึงลูกควบลูกครึ่งนะครับ คู่ดึก ตี 1:45 นะครับ ไอมาลายยูเวนตุสนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอินซีฟ้าขาวแห่งกรุงโรมลาซิโอนะครับยูเวนตุสต่อครึ่งลูกโอ้โหราคาวัดใจมากเลยนะ บอลใหญ่เจอใหญ่อะนะครับยูเว่กับลาซิโอนะครับ ในลาลิก้าสเปนนะครับมีคู่หัวค่ำทุ่มหนึ่ง แอตเลติกบินเบาครับเล่นในบ้านเป็นต่อไอ้นกแก้วเอสปันยอนนะครับลูกควบลูกครึ่ง 3 ทุ่ม 15นะครับโอซาซูน่าเล่นในบ้านเป็นต่อเรียวเบติสราคาเสมอนะครับ 5 ทุ่มครึ่ง คิโลน่านะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเรียวโซซิดัดราคาเสมอนะครับโอ้โหราคาแปลกนะ2คู่นี้นะครับ โอซาซูน่ากับคิโลน่านะครับอันดับดีกว่าทีมเยือนแล้วก็ ราคาขอแค่ชนะนะครับขอแค่ยิงได้ชนะ รอบดึกตี 2นะครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจะบุกไปต่อเซลตาบิโก้นะครับ1ลูกนะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะ4ทุ่มนะครับ แลนซ์บุกไปต่อแบลสราคาเสมอนะครับ6ทุ่มลองบุกไปต่อแซงเอเตียนครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็ตี 2ปารีสแซงต์แชร์แมงเล่นในบ้านเป็นต่อสตาร์บูกลูกครึ่งควบ2เลยนะครับ โอ้โหวันนี้ ราคาดูแปลกๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดหรือว่าปารีสนะ มันต่อน้อยผิดฟอร์มของพวกเขาอ่ะ ฮอลแลนด์พรีเมียร์นะครับฮอลแลนด์เอเรดิวิซีนะครับ 3 ทุ่มครึ่งสปาร์ตาลอตเทอร์ดัมนะครับเล่นในบ้านเป็นต่ออัลเมเรซิตี้1ลูก 5 ทุ่ม 45นะครับ PSV ไอโอเฟนจ่าฝูงจะบุกไปต่อ AZ อักมาครึ่งควบลูกนะครับ รอบตี 1มี2คู่ FC ทเวนเต้บุกไปต่อ RKC วายลูกครึ่งเลยนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนายเมนเกนนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อฮีเลนวีนนะครับครึ่งลูก ส่วนคู่ตี 2นะครับเฟยนูดจะบุกไปต่อโกอเฮดอีเกิลครึ่งควบลูกนะครับ ทีนี้ไปทางลีกรองลีกล่างแล้วนะครับ เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ รอบ 6 โมงเย็น 30 นาทีนะครับ4คู่เลยทีนี้มี4คู่นะครับ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนจะบุกไปต่อออกฟอร์ดยูไนเต็ดครึ่งลูก ลูตันทาวน์นะครับโอ้โห เล่นในรังเป็นต่อวัตฟอร์ดครึ่งลูกนะครับ แล้วก็บ๊วยอย่างคาร์ดิฟซิตี้เล่นในบ้านก็เป็นต่อพรีมัสครึ่งลูกนะครับ ช้างกระทืบลงโคเวนทรีซิตี้จะบุกไปต่อเปรสตันราคาเสมอนะครับ ที่เหลืออีก6คู่เตะ3ทุ่มนะครับ เบิร์นลี่จะบุกไปต่อไอ้นกคูกเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ราคาเสมอ นอริชซิตี้บุกไปต่อสโต๊กซิตี้ราคาเสมอ แบ็กเบิร์นโลเวอร์นะครับเล่นในอีวูดพาร์ควันนี้รับการมาเยือนของหงขาวสวอนซีเนี่ยแบ็กเบิร์นถูกยกให้เป็นต่อปอปานะครับไหลลงจากครึ่งลูกนะ สิงห์แดงมิดเดิลสเบอร์นะครับ ก็ เล่นในรังเป็นต่อบริสตอลซิตี้ครึ่งควบลูก มิลวอลเล่นในรังเป็นต่อแกะเขาเหล็กดาร์บี้เคาน์ตี้ครึ่งลูก ฐานเสือราชินีควีนส์ปาร์คเรนเจอร์นะครับเล่นในรังก็เป็นต่อปอร์สมัธครึ่งลูกครับ ราคาดูแปลกๆหมดเลยครับไอ้4ตัวท้ายเนี่ย <laughs> นะ วัดใจอย่างเดียวเลยนะครับ ลีกา2เยอรมันนะครับรอบ6โมงเย็นมี3คู่นะครับ ฮันโนเวอร์นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อชาลเก้ครึ่งลูกนะครับฟอร์ทูน่าดุสเซนดอร์ฟทีมจ่าฝูงจะบุกไปต่อจอห์นเลเกนเบิร์กครึ่งควบลูกนะครับ แล้วก็พูเมนมูนสเตอร์นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเอเวอร์เบิร์กราคาเสมอ คู่ดึก 1:30 นะครับพาเดอร์บอลจะบุกไปต่อไกเซอร์สเลาเทนปอปานะครับ เกาโชซีรีบีอิตาลีนะครับเตะ 2 ทุ่ม 4 คู่นะครับ ปิซ่าจ่าฝูงจะบุกไปต่อชุตติโลอัลโต้ราคาเสมอนะครับ ซาแลนิตาน่าเล่นในบ้านเป็นต่อรองจ่าฝูงสเปเซียนะครับราคาเสมอ โมเดนาเล่นในบ้านเป็นต่อปาเลโมปอปานะครับ ซิดดาเตล่าเล่นในบ้านเป็นต่อโคเชนซาปอปาแล้วก็คู่ 4 ทุ่ม 15 นาทีนะครับ ซัสซัวโลจะบุกไปต่อเบสชาราคาปอปาครับไหลจากราคาเสมอขึ้นมาแล้วนะครับ เซกุนด้า2สเปนวันนี้นะครับ 3 ทุ่ม 15 2 คู่นะครับ เรียวโอเบโดบุกไปต่อมาลาก้าราคาเสมอ แล้วก็เดปอร์ติโวลาคอรุนยาครับเล่นในบ้านเป็นต่อเอเรนเซ่ครึ่งลูก 5 ทุ่มครึ่งมี2คู่นะครับ คาสเซลอนเล่นในบ้านเป็นต่อเลบันเต้ปอปานะครับ กรานาดาเล่นในบ้านเป็นต่อเตเนริเฟ่ตอนนี้ราคาขยับจากครึ่งลูกเป็นครึ่งควบลูกแล้วนะครับ แล้วก็ปิดท้ายที่คู่ดึกตี 2นะครับ เออีบาจะบุกไปต่อมิลานเดสราคาเสมอนะครับโอ้เยอะแยะมากนะครับ ก็ต้องค่อยๆดูนะครับแล้วก็ช่วงกลางวันเนี่ย ผมก็ต้องดูในเรื่องของเอลีกออสเตรเลียทั้ง3คู่ด้วยนะครับ ถ้าคู่ไหน วิเคราะห์หน้าช่องไม่ทันก็น่าจะเป็นทัศนะนะครับน่าจะเป็นทัศนะส่งตรงในไลน์นะครับ แต่ถ้าวิเคราะห์ทันก็จะลงหน้าช่องให้ด้วยเนาะ ประมาณนี้นะครับยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้ว ก็ขอความกรุณาเพื่อนๆนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ส่วนท่านไหนที่ เห็นแล้วอยากจะสนับสนุนผมนะครับสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกนะครับ เพื่อรับข้อมูลต่างๆแล้วก็ทัศนะส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับแอดมาสมัครได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ TDET นะครับ แล้วก็น้ำมูครับ NAMOO นะครับประมาณนี้เอลีกคู่ 11 โมงกำลังจะเตะแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปดู เนื้อหาในคู่บ่ายโมงด้วยรอไว้นะครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปครับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ